ส่งงานครับ Accord Gen แปด สองจุดศูนย์ นะครับ ล้อเดิมขอบ สิบหก ท่อเดิมนะ คันนี้จัดโปร ห้าพัน ครับ มีตั้งวาล์วล้างลิ้นล้างหัวฉีด เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส reset อี ซี ยู Learning รอบเดินเบาใหม่นะครับ แล้วก็จูนกล่องหลักนะ คันนี้ใช้น้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับ ก็สิ่งที่เปลี่ยนไปของ Gen แปด สองจุดศูนย์ นะครับ อ่ะ เป็นไง รอบไม่กระดิกเลยนะครับ ผลพลอยได้คือ สั่นน้อยลงชัดเจนครับ นะฮะ คันนี้ก็สภาพยางเดินเครื่องก็ ก็ยังใช้ได้อยู่ครับ แต่ถ้าเปลี่ยนก็จะนิ่งกว่านี้นะ อ่ะ จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ คันนี้ใช้หัวฉีดเดิมนะครับ น้ำมัน อี ยี่สิบ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ เอ เอฟ ไว Man ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะ จูนสดจูนถนนจริงนะครับ ผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกันว่าเป็นยังไงนะครับ เปิดแอร์นะครับ เกียร์ดีนะครับ Gen แปด สองจุดศูนย์ นะครับ ล้อ สิบหก ท่อเดิม ไป พอลอก พอลอกเครื่องมามันแวดเลยนะครับ สองจุดศูนย์ ไม่ได้อืดนะครับ ไม่ได้อืดอย่างที่ใครเขาว่ากันนะฮะ โอเค ตัวผมเองก็ใช้ Gen แปด สองจุดศูนย์ อยู่เหมือนกันนะครับ รู้ว่าจุดอ่อนของรถมันคืออะไรนะครับ ผมแก้ได้หมดนะฮะสำหรับ Gen แปด สองจุดศูนย์ ไม่ใช่สำหรับเฉพาะ Gen แปด สองจุดศูนย์ นะครับ ได้หมดเลยครับ Accord เนี่ยครับ <laughs> เพราะอาการค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยครับ Gen แปด Gen เก้า นะครับ เพียงแค่ว่า Gen แปด เนี่ย จะหนักกว่าชาวบ้านเขาหน่อยนะครับ อ่ะ ก็ลองดูครับสำหรับคนที่ใช้ Gen แปด นะครับ สองจุดศูนย์ ลองดูครับมีอะไรแตกต่างไปบ้างนะครับ อัตราเร่งเป็นยังไงนะฮะคันนี้น้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับ ไม่ได้เพิ่มหัวฉีดนะครับ หัวฉีดเดิมสบายๆนะครับ ก็สำหรับเรา P-Tuned นะครับ จูนคันละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ หรือจะจัดโปร ห้าพัน อย่างคันนี้ก็ได้นะครับ ส่วน Toyota ก็คันละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ สายเบนซินเท่านั้นนะครับ P-Tuned มีบริการจูนนอกสถานที่ด้วยนะครับ ใกล้ไกลทักมาสอบถามกันก่อนนะครับ ผมบวกค่าเดินทางไม่แพงนะครับ แล้วก็หน้าอู่อยู่เสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะครับ อยู่หน้าปากซอยเลยรั้วสีรั้วสีน้ำเงินนะครับ ให้บริการ service maintenance Honda ทั่วไปนะครับ อีกที่หนึ่งคือลำลูกกาคลองเจ็ดครับ อันนี้ผมรับทำที่หน้าบ้านผมนะฮะ รับเฉพาะงานจูนเท่านั้นนะครับ service maintenance ทั่วไปผมไม่ได้รับนะ ติดตามเราได้ทั้ง สาม ช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะครับ แค่พิมพ์ P-Tuned รีแมพ Honda นะครับ เจอทั้ง สาม ช่องทางเลยนะครับ ก็วันนี้ส่งงานฮะสำหรับ Accord Gen แปด สองจุดศูนย์ จัดโปร ห้าพัน นะครับ แก้อาการตัวสั่นให้ด้วยนะครับ อัตราเร่งดีกว่าเดิมชัดเจนนะครับ โอเค ขอบคุณครับ